ไม่ได้บอกมาว่าคนถามเนี่ยเป็นเพศไหนผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่เขาสงสัยว่าทำไมผู้หญิงต้องทำนมด้วย อืม
อันดับแรกเลยนะคะ ไม่ได้มีแค่ผู้หญิงที่ทำนมนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่ทำหน้าอกด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำตอบเนี้ยไม่มีใครสามารถตอบแทนกันและกันได้ค่ะ
<chuckles>
ก็ต้องถามเจ้าตัวคนที่เขาอยากไปทำว่าเขาอยากทำเพื่ออะไร ซึ่งสาเหตุเนี่ยตามงานวิจัยมันก็มีมากมายค่ะ ตั้งแต่บางคนก็ต้องทำเพื่อที่จะต้องทำงาน เพราะมันก็จะมีรูปร่างลักษณะแบบหนึ่งที่มันเป็น
อืม
requirement ว่าเขาต้องมีรูปร่างแบบนี้
อา
หรือบางคนก็เพื่อที่จะเสริมความมั่นใจของตัวเองว่าเออให้เขารู้สึกดี ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ลางเนื้อชอบลางยาค่ะ แล้วก็สาเหตุที่แต่ละคนทำเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน และบางคนที่ทำก็เช่นอายุเยอะขึ้นแล้วรู้สึกว่าหน้าอกมันหย่อนยาน เขาก็อยากจะทำเพื่อให้มันดูกระชับเต่งตึงขึ้น ซึ่งก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ
บางคนเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอยากเสริมให้มันใหญ่นะ อย่างเราเนี่ยอยากเอาออกก็มี เพราะรู้สึกมันใหญ่เกินไปแล้วมันทำให้รู้สึกปวดหลัง
เขาเรียกว่าตรงเต้าเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อต่างๆแล้วก็ไขมันค่ะ ซึ่งขนาดที่มันเยอะเกินไปแล้วเกิดกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงด้วยแน่นอนมันเพิ่มความเสี่ยงทำให้ปวดหลังได้อยู่แล้วนะคะ
รักคืออะไร